Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือน กันยายนนะคะ ในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ ความรัก แล้วก็เรื่องทั่วๆไปของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เรามาเริ่มในดูในส่วนของอดีตของชาวราศีพิจิกก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ Knight of Cups 8 เหรียญ อัศวิน ถือดาบ 2 ถ้วย ว้าว แล้วก็มีรักสามเศร้าด้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะที่เป็นไพ่ประจำตัวตัวตนของชาวราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะมันเป็น ความรักที่ไปเรื่อยๆนะคะกับความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่สะดุดแล้วก็ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆเหมือนเริ่มสานต่อความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะในช่วงนี้แต่คุณก็มีความ เขาเรียกว่าอะไร รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงนะในความรู้สึกของความรักนะคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะคะ ต่อมานะคะ8เหรียญนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในอดีตที่ผ่านมานะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ ขยันเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะบางคนอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ เก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะบางคนมีการที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะ แต่งงานนะคะเพื่อที่จะมี อนาคตร่วมกันกับคนรักอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Knight of Swords นะคะ รู้สึกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งจะติดต่อ เข้ามาหาชาวราศีพิจิกอย่างกระทันหันนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ เป็นการติดต่อสื่อสารกันแบบกระทันหันนะคะอาจจะเป็น คนเก่าๆนะคะที่ติดต่อกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบนี้ยังแสดงได้ว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ ดื้อรั้นหน่อย นะคะเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่มีความพยายามสูงมากนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะถ้าคิดว่าตัวเองถูกแล้วก็จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะมีการเอาแต่ใจ หน่อยนะสำหรับชาวราศีพิจิกที่ผ่านมานะคะ สองถ้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนั้นนะ รู้สึกว่าในอดีตนะชาวราศีพิจิกได้พบกับใครคนใดคนหนึ่งคนคนนี้ ที่เข้าใจชาวราศีพิจิกดีนะคะ เหมือนมองตาก็รู้ใจนะสำหรับคนคนนี้นะ มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตนะคะในความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงคนรักหรืออะไรแต่เป็นเพื่อนที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันนะคะ มันก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่ได้มารู้จักกับคนคนนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมานะของชาวราศีพิจิกนะคะคุณได้ไพ่3ดาบ ไพ่ใบนี้นะก็รู้อยู่แล้วมันเป็นรักสามเศร้าใช่ไหมคะ รู้สึกว่ารักสามเศร้าใน อดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกนั้นทำให้ชาวราศีพิจิกเจ็บปวดนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่นอกใจ หรือคนรักของคุณนอกใจก็ตามนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ แต่มันก็รู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากนะกับความรักครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะ อีลุงตุงนังกับความสัมพันธ์ที่เรา 2-3 คนอะไรประมาณนั้นนะคะ เจ็บปวดนะ กับรักสามเศร้าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เลือกไม่ได้ด้วยเนาะปล่อยให้มันคาราคาซังมานานนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกด้วยนะสำหรับรักสามเศร้านะคะต่อมาเราจะมาดูในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะ Knight of Swords นะคะ สี่ถ้วย ไพ่ถ้วยแล้วก็ The Tower โอเค ไพ่7เหรียญก็เข้ามาด้วยนะ เราจะมาดูในส่วนแรกที่เป็นไพ่ตัวตนของคุณได้อีกแล้วนะคะ จากที่เราเปิดไป ไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะคือ Knight of Swords นะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาอย่างกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ห่างหายไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะคะเขาจะมีการติดต่อกลับมาอย่างกระทันหันนะคะ อย่างรวดเร็วกระทันหันนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็ยังมีความดื้อรั้นอยู่นะคะมีความเอาแต่ใจตัวเองนะคะถ้าคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วก็พยายามที่จะสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ไปได้แน่นอนนะคะสำหรับ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองสูงนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วย นะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นในอดีตแล้วก็ปัจจุบันของชาวราศีพิจิกด้วยนะคะยังเป็นคนที่ดื้อรั้นและเอาแต่ใจตัวเองอยู่นะ ต่อมานะคะสี่ถ้วยไพ่ใบนี้นะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะคะในปัจจุบันนะรู้สึกว่ามีความเบื่อหน่าย นะคะเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่พยายามเปิดใจที่จะรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักสามเศร้าในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะทำใจไม่ได้หรือว่าไปรู้ความจริงอะไรมาทำให้ตัวเองทำใจไม่ได้กับความรัก เราสองสามคนนะคะรักสามเศร้านะคะทำให้ชาวราศีพิจิกเบื่อหน่ายนะคะอยากอยู่กับตัวเองนะใครเข้ามาก็ไม่อยากจะเปิดใจอะไรอย่างนี้นะคะก็อารมณ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์ศิลปินประมาณนั้นนะคะชิวๆติดหน่อยอยากอยู่คนเดียวประมาณนั้นนะคะ โอเคส่วนไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่7ถ้วยนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ในปัจจุบันนะคุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูงนะ เป็นจินตนาการเป็นเลิศนะคะ โลกจินตนาการของคุณนะมันสวยงามมากนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มีการคิดมีการฝันว่าตัวเองอยากจะมีทรัพย์สินเงินทองนะคะมีชื่อเสียงนะคะมีคนรักที่ดี นะคะ มีการงานที่ดีนะคะ ชาวราศีพิจิกจะมีการเพ้อฝันหน่อยนะคะในช่วงนี้แต่ จินตนาการของชาวราศีพิจิกนั้นสวยหรูมากนะคะ โลกของเขาสวยมากนะ สำหรับคุณนะคะชาวราศีพิจิก ไพ่ใบต่อมานะคะ The Tower สำหรับไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึงความรู้สึกที่ไม่มั่นคง นะคะเป็นความรู้สึกที่ มันทำให้คุณรู้สึกลึกๆภายในใจของคุณมันไม่มีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะ ถ้ามีความรักนะก็จะไม่ค่อยมีความมั่นคงทางด้านของจิตใจนะคะ ภายนอกคุณสองคนอาจจะรักกันดีอยู่หรือว่าอาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาบ้างนะคะแต่ภายในจิตใจลึกๆของคุณนะเหมือนมันแตกสลายไปแล้วเหมือนแก้วใบหนึ่งนะคะที่มันแตกแล้วแล้วคนพยายามที่จะเอานำมาต่อกันนะคะ มันก็ยังเห็นรอยร้าวอยู่ใช่ไหมคะก็เหมือนความรู้สึกของชาวราศีพิจิกที่มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องหนึ่งอยากจะให้ชาวราศีพิจิกระมัดระวังนะคะถ้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือกระทบกระทั่งกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะในการพูดคุยหรือว่าอะไรกับคนรักนะคะอาจจะ มีเกณฑ์ไปได้ว่าจะเลิกลากันได้อย่างกระทันหันนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Tower เป็นไพ่แห่งการแตกหักกันได้ง่ายๆนะคะนั่นเวลาทะเลาะกันนะคะควรใช้เหตุผลในการพูดคุยกันให้มากขึ้น นะคะจะได้ พยายามประคับประคองความรักครั้งนี้ของพวกคุณต่อไปได้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะ ชาวราศีพิจิกให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะอาจจะเป็นอุบัติเหตุทางเรื่องของการทางรถยนต์นะคะใครที่ชอบเดินทางทางรถยนต์บ่อยๆก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมานะคะได้ไพ่7เหรียญนะคะสำหรับไพ่7เหรียญไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพิจิกนะในปัจจุบันเป็นคนที่คิดนะ คิดมากนะแล้วก็เป็นคนที่รอบคอบอยู่พอสมควรนะคะจะทำอะไรสักอย่างนี่คุณจะคิดหน้าคิดหลังนะคะ คิดหน้าคิดหลังคิดรอบคอบจนทำให้คุณเป็นคนคิดมากไปแล้วนะคะในตอนนี้นะคะ บางคนนะสำหรับความรักนะจะพินิจพิจารณาจนแน่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณคุณถึงจะเปิดใจนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของอนาคตของชาวราศีพิจิกนะคะ อนาคตของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Moon มีอะไรหลบซ่อนหรือว่ามีความลับหรือเปล่าชาวราศีพิจิก Strength The Emperor 10เหรียญ และก็ Third Party นะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะถึงของชาวราศีพิจิกนะคะ รู้สึกว่าความรักของชาวราศีพิจิกกับคนรักนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะมีความลับต่อกัน นะคะความลับนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้พยายามที่จะปกปิดสุดฤทธิ์นะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันเป็นความลับที่แฝงไปด้วยคนหนึ่งที่ ไม่สามารถบอกได้นะคะ อาจจะทำให้คนรักรู้สึกไม่ดีนะคะความรักครั้งนี้ นะคะ จึงทำให้ความลับครั้งนี้ อยากให้มันเป็นความลับตลอดไปนะคะเขาไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนหรือว่าอะไรนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะเป็นตัวราศีพิจิกเองหรือคนรักของคุณเองนะคะเป็นคนที่ เก็บความลับอยู่นะคะในช่วงนี้นะเขาก็ไม่อยากให้มีอะไรเปิดเผยนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ Strength นะคะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีสิงห์นะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนะอาจจะมีการพูดคุยอยู่กับชาวราศีสิงห์ นะคะ แล้วตัวราศีพิจิกเองนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนะคะบางคนอาจจะมองจากภายนอกของคุณเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะเป็นคนที่ประนีประนอมแต่ที่ไหนได้ข้างในจิตใจของคุณเข้มแข็งมากนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The Emperor นะคะ Emperor นั้นหมายความว่าเป็นไพ่แห่ง มีความเป็นพ่อสูงหรือว่ามีความเป็นแม่สูงนะคะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศี เมษด้วยนะคะ บางคนชาวราศีพิจิกอาจจะมีการพูดคุยหรือว่าคบหากันกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำนะคะ คุยหลายราศีเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะชาวราศีพิจิกนะจะได้พบกับคนคนนี้นะคะที่เป็นคนที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อหรือว่าเป็นแม่นะคะพยายามที่บังคับพยายามที่จะจู้จี้จุกจิกนะคะก็เพราะว่าเขาอยากให้คุณได้ดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะหรือตัวชาวราศีพิจิกเองนะเป็นคนที่บุคลิกแบบนั้นนะคะชอบบงการชีวิตคนอื่นนะ ชอบจู้จี้จุกจิกชอบไปบังคับชีวิตของคนรักอะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับชาวต่างชาติต่างภาษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ คนคนนี้ก็มีบุคลิกเช่นเดียวกับที่กล่าวมานะคะเป็นคนชอบบงการนะคะเป็นคนชอบสั่งนะคะอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกหน่อยนะคะกับตัวคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาตินะมีเกณฑ์ไปได้ว่าชาวราศีพิจิกจะได้พบกับคนคนนี้ ไพ่ใบต่อมานะคะ10เหรียญชาวราศีพิจิกมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกด้วยซ้ำไปนะคะ หรือได้รับผลกำไรที่ดีจากสิ่งที่ลงทุนไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ไปได้ว่าชาว ราศีพิจิกนะมีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะคะสละโสดในที่นี้หมายความว่าอาจจะมีการ มีพิธีมงคลสมรสในเร็ววันนี้นะคะไพ่มันมีผลได้ถึง3เดือนด้วยกันนะคะถ้าไม่มีความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ ได้รับมรดกหรือว่าได้รับผลกำไรที่ดีบางคนนะมีเกณฑ์ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะ และถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะคะคุณก็มีความโชคดีในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะสละโสด นะคะมันมี2กรณีด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะ Third Party หรือว่าไพ่3ถ้วยนั่นเอง มันเป็นการติดต่อเข้ามาหรือการ ได้พบเจอกับเพื่อนเก่าๆที่คุณไม่ได้เจอมานานแล้วนะคะเพื่อนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันหรือว่าอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าคนเก่าๆด้วยนะ อาจจะแฟนเก่าของคุณจะติดต่อคุณกลับมาโดยอาจจะมีการติดต่อผ่านทางเพื่อนของคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้ชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนกันยายนนะ ในเดือนกันยายนชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Justice นะ High โอ้ ได้ไพ่ Knight of Swords เข้ามาอีกแล้วนะไพ่ใบนี้มันเข้ามาเกือบทุกๆแบบ ทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วก็เข้ามาถึงไพ่สรุปด้วยเนาะ มันตามเข้ามาเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ เรามาอธิบายถึงไพ่ใบนี้ก่อนนะไพ่ใบนี้นะมันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศี พิจิกนะ ในอนาคตที่จะถึงนะคุณก็ยังเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องแล้วนะคะ โดยปกติแล้วชาวราศีพิจิกก็มีนิสัยแบบนั้นนะคะ และก็เป็นคนที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะ ไม่ยอมคนด้วยนะ ต่อมานะคะ Justice เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลนะ แต่ชาวราศีพิจิกจับได้ไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่สรุปนะคะนั่นหมายความว่า คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นนักต่อสู้เพื่อมนุษยธรรมนะคะต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบเห็นใครมาเอาเปรียบคนอื่นด้วยหรือว่าตัวคุณเองนะคะ คุณจะเป็นคนที่ต่อสู้ในเรื่องนี้นะคะอาจจะต่อสู้เพื่อคนอื่นหรือว่าตัวคุณเองนะคะชอบความยุติธรรมว่าอย่างนั้นเถอะชอบความตรงไปตรงมาความถูกต้องนะคะ Page of Pentacles นะคะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกจะไปขอโอกาสจากใครหรือ ใครคนนั้นจะเข้ามาขอโอกาสจากชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะจากที่ดูๆนะ เพราะไพ่ใบนี้มันเฝ้ารอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ ได้กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่เคยอยู่นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะจะกลับเข้ามาขอโอกาสซึ่งกันและกันนะคะในช่วงนี้ในอนาคตที่จะถึงสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ Golden Angel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม